สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cryptopop นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศผู้ได้รางวัลกิจกรรมแข่งเทรด by Cryptopop นะครับ คนที่จะได้รางวัลนะครับจะเป็นคนที่สมัคร Bitget หรือว่า OKX ผ่านผมนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิป ผมจะมีการขอไปทาง Exchange นะครับว่าคนที่สมัครผ่านผมเนี่ยใครมีvolume การเทรดมากที่สุด โดยการประกาศผลนี้นะครับจะเป็นสำหรับคนที่ได้รางวัลในเดือนนี้นะครับ โดยผมจะเรียงแค่ สี่ อันดับแรกเนาะ ส่วนอันดับที่ ห้า ถึงอันดับที่ ยี่สิบ เนี่ย เนื่องจากว่ารางวัลมันเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เรียงอันดับไปนะครับ เอาเป็นว่าอันดับแรกนะครับ เป็นคนที่ใช้ Exchange OKX อยู่นะครับ ยู ไอ ดี ของคุณก็คือ ห้าหกเก้าห้า นะครับ ลงท้ายด้วย หนึ่งหกหนึ่งสาม ถ้าคุณรู้ตัวนะครับว่าคุณใช้ ยู ไอ ดี นี้อยู่ ให้ติดต่อมาหาผมที่ ไลน์ at cryptopop นะครับ คุณได้รับรางวัล AirPods Pro สอง ไปฟรีๆนะครับ ส่วนอันดับที่ สอง นะครับ เป็นคนที่ใช้ Exchange Bitget ยู ไอ ดี ขึ้นต้นด้วย สามศูนย์เจ็ด ลงท้ายด้วย ศูนย์เก้าสี่ นะครับ คุณได้รับรางวัลอันดับ สอง เนาะ สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเก้าอี้สุขภาพ b w e l เมาส์ Razer นะครับ คีย์บอร์ด เค ที หกแปด ผมขอเปลี่ยนนะ พอดีว่าผมซื้อมาใช้นะครับ แล้ว สี่ วันมันเจ๊งเลย ขอเปลี่ยนเป็นคีย์บอร์ดยี่ห้อ Keychron นะครับ แล้วก็แผ่นรองเมาส์ Razer นะครับ คุณสามารถเลือกได้นะว่าคุณจะเอาอันไหนเนาะ อันดับที่ สาม นะครับ เป็นคนที่ใช้ Exchange Bitget เหมือนกัน ขึ้นต้นด้วย เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ลงท้ายด้วย ห้าสองศูนย์ ให้คุณดู ยู ไอ ดี ของคุณเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นตามนี้นะครับ ให้ติดต่อผมมาที่ ไลน์ at cryptopop แล้วเลือกรางวัลเหมือนกับอันดับที่ สอง ได้เลยนะครับ ใน สี่ อันนี้เนี่ยให้เลือกมา หนึ่ง อันเนาะ แล้วผมได้เพิ่มรางวัลอันดับที่ สี่ มานะครับ ยู ไอ ดี ขึ้นต้นด้วย ห้าศูนย์เก้า ลงท้ายด้วย สองหกหก คุณได้รับรางวัลเป็น Apple HomePod mini ไปทันทีนะครับ ส่วนอันดับที่ ห้า ถึงอันดับที่ ยี่สิบ เนี่ย ให้คุณดูนะว่า ยู ไอ ดี ของคุณเนี่ยอยู่ในนี้ไหม ถ้าอยู่ในนี้นะครับ ให้คุณติดต่อมาหาผมที่ ไลน์ at cryptopop เพื่อรับรางวัลปลอบใจนะครับ เป็น Art Toy ไปฟรีๆเลย ก็อยากให้เพื่อนแคปหน้าจอนี้ไว้นะครับ แล้วก็ดูเนาะว่ามี ยู ไอ ดี ของตัวเองหรือเปล่านะ ถ้าเป็น Bitget นะครับจำแค่ สาม ตัวหน้าแล้วก็ สาม ตัวหลัง ถ้าเป็น OKX นะครับจำแค่ สี่ ตัวหน้าแล้วก็ สี่ ตัวหลังแค่นั้นเอง แล้วนำมาตรวจสอบนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับ ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ ผมจะบอกว่าเดือนหน้าของรางวัลดีกว่านี้อีก ของรางวัลเป็นอะไรเดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าผมจะมาบอกนะว่าของรางวัลเป็นอะไรนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ